นี่คือการบ้านทั้งหมดนะคะ ที่เราจะทำกันในวันหยุดยาวนะคะ ยังไม่ต้องทำส่งให้หมดภายในวันนี้ให้นักเรียนค่อยๆทำนะคะ วันละหน้าสองหน้า แล้วก็ทยอยส่งได้ถึงวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าเราจะเรียนคณิตศาสตร์ใหม่ตามตารางสอนทั้งหมดวันจันทร์วันอังคารและวันพุธนะลูก เราจะเรียนออนไลน์ซูมกันแบบนี้วันจันทร์อังคารพุธในสัปดาห์หน้า เพราะว่าสัปดาห์นี้วันพรุ่งนี้เราจะหยุดนะคะครูแพรวก็เลยมีการบ้านให้เริ่มดูในแบบฝึกหัดกันก่อนลูก เอาแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาลูก แบบฝึกหัดเห็นไหมคะ เล่มนี้ มาแล้วที่มีรูปเด็กผู้หญิงสวยๆถือดินสอ
เนโน
ยังหาไม่เจอ
ดูครูแพรวบอกข้อที่1ให้ทำในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์หน้าที่เท่าไหร่คะ หน้าที่เท่าไหร่ลูก
34 35
หน้า24 24ถึง28หนูเอาดินสอวงไว้ลูก วงหน้า 24ถึง28ไว้ค่ะ
แม่ ทำแบบ ที่มันถึง
หนึ่งใหญ่สองใหญ่นะคะหน้า 24 ใหญ่มีทั้งหมด 5 ข้อ หน้า 26 สองใหญ่มีทั้งหมด3ข้อ หน้า 27มีหนึ่งใหญ่มีทั้งหมด13ข้อ และหน้า 28มีข้อ 14 15และข้อ 2ใหญ่นะคะ มีใครสงสัยไหมคะการบ้านในแบบฝึกหัด การบ้านในแบบฝึกหัดมีใครสงสัยไหมคะ ว่าตรงไหนทำไหม
เอ้า ตรงไหนอะ
ไหมคะวงทันไหมลูก
ค่ะ
จ๋า
หน้าไหนอะคะ
อ้าว
หน้าไหนอะคะ
หน้า 24วงไว้ลูกปามี่วงไว้ในแบบฝึกหัดหน้า 24
24โอเคค่ะเจอแล้วค่ะ
หน้า 24หน้า 25หน้า
24 25เจอแล้วค่ะ
หน้า 27และหน้า 28หนูวงหรือยังลูกเป็นเรื่องการบวกทั้งหมด
ค่ะ
วงแล้วใช่ไหมคะ
อืม
แบบฝึกหัดผ่านนะคะ มีหน้าอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะลูก 24 ถึง
นะคะ
ไป ทำในสมุดวิชาคณิตศาสตร์ดูโจทย์ในหนังสือหน้า34กับ35เอาหนังสือเล่มนี้ขึ้นมายังลูก ใครละรอ ต่อไปเป็นหนังสือนะคะ ต่อไปเป็นหนังสือหน้าอะไรลูก
หน้า3
35เปิด
ไม่ใช่
คะ หน้า34ถึง35หนูเปิดหรือยังลูก
34 33 5ค่ะ 35
34กับ35
ตอนนี้
อันนี้ ให้ทำในสมุดนะลูก
อันนั้น
หนูวงไว้ หน้า34มีข้อหนึ่งใหญ่ มีข้อหนึ่งใหญ่ หน้า35มีข้อ2ใหญ่3ใหญ่และ4ใหญ่ หน้า35มีข้อ2ใหญ่3ใหญ่และ4ใหญ่
ค่ะ
ไหมลูก
เล่มไหนครับครูแพรว
หนังสือลูกหนังสือ ตอนนี้พูดถึงหนังสือเล่มที่มีเด็กผู้ชายลูก
เล่มที่มีเด็กผู้ชาย
โฟโต้ดูด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะหลุดจากมือหนู
ลอกโจทย์ใส่สมุดนะคะ
หลุด
เอาโจทย์ในหนังสือหน้าข้อหนึ่งใหญ่ โจทย์ในหนังสือหน้า35ข้อ2ใหญ่3ใหญ่และ4ใหญ่นะคะ
ไอ้พลามันอยู่ไหน
เฉลยวันอาทิตย์
ง่ายไหมเห็นไหม รูปของจำนวนในแต่ละข้อมีความสัมพันธ์กันอย่างไร
เดี๋ยวเรามาทำในสมุดพร้อมกันนะลูก ในสมุดก็คือเอาโจทย์ในหนังสือหน้า
โอเคค่ะโอเคค่ะ
34กับ35เปิดสมุดหน้าแรกเขียนวันที่ลูก
โอเคค่ะ
ครูแพรวค่ะ
ค่ะ
เขียนตัวเลขด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะชมพู่ แพรเขียนให้ดูแค่วันแรกนะคะ
โอ้เหรอ
เปิดสมุดเลยลูก
อืม
วันนี้วันอะไรคะ
วัน
วันนี้วันอังคาร
วันอังคารค่ะ
วันอังคารที่
วันอังคารครับวันที่
27เดือนอะไรลูก กรกฎาคมพ.ศ.
อ่ะ
2564ย้อนกลับไปทำเหมือนตอนเปิดเทอมนะลูก
ค่ะ
จำได้อยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะได้ไม่ลืมสิ่งที่เคยเรียนมานะคะ
แกะ
อันนี้ทำในสมุดนะลูก
อืม
ดูโจทย์ในหนังสือหน้า
แดง
35อ่ะ ใส่ตัวเลขด้วย ครูแพรวเขียนไม่ค่อยตรงนะลูก เพราะว่าปากกาในคอมไม่ค่อยถนัดค่ะ
เรียน
จะทำให้ดู ข้ออย่างละหนึ่งข้อนะคะครูแพรวจะทำให้ดูอย่างละหนึ่งข้อ
อ่า
เสร็จไหมลูกวันที่
ยังไม่เสร็จค่ะเขียนตัวเลขอยู่
เขียนสวยๆนะลูก
ยังค่ะ เนี่ยแม่
อ้าวขีดเส้นใต้ ของครูแพรจะไม่สวยหน่อยนะลูกเพราะเขียนในคอมครูแพรเขียนปากกาไม่ค่อยถนัดแต่ของหนูเขียนในสมุดหนูเขียนให้สวยนะคะ
ค่ะ
เออ
การบ้าน
เขียนไป
เจ็ด
การบ้าน
อธิบายที่
คือ
หน้าอะไรลูก
กรคม
ไม่เป็น
หน้า
คุณครูแม่น้อง
34 ถึง 35มี
ไร
4ข้อใหญ่
จะได้ในบ้านพักเองแต่ว่าอยู่ที่ แล้วมันพัก
เขียนเลขด้วย
เขียนสวยๆให้เต็มให้พอดีบรรทัดนะเออ
มี4ข้อใหญ่นะลูก ข้อหนึ่งใหญ่ตามทันไหมคะข้อหนึ่งใหญ่
ไปเรียนเลย
ข้อหนึ่งใหญ่โจทย์ว่าอะไรลูกหาจำนวนอะไรคะ ใครเห็นข้อหนึ่งใหญ่
ใช่ใช่ ใช่
หาจำนวนแทนช่องสี่เหลี่ยมในแบบรูปของจำนวนที่กำหนด
หนูก็เขียนโจทย์ก่อน
ยัง
หาจำนวน
ลูกกับแม่ต้องอยู่ในพร้อมกันนะ
ยูเคเขาเรียกว่าอะไรนะ พ่อแม่เป็นครู
แทน
หมายถึงอันนี้ค่ะหมายถึงตักอันนี้ นน
จำ ในแบบรูป
มาเดี๋ยวยาให้แม่
เดี๋ยวตอนเย็น พี่เล็กเล่าให้ฟังบ้าง
บ่ายเอามาให้
พี่เล็กเล่าให้ฟังไหม
กำหนด
พี่เล็กเล่าให้ฟังบ้าง ที่น้องฝันน่ะ ว่าพี่เวทตาย เหรอแล้วเราฝันก็สาวอายุแล้วพอเสร็จปุ๊บแล้ว
ข้อหนึ่ง
ไม่กลับก็นั่งรถมากับใครชายหนูรถตอนนั้น
27
มอง
30
แล้วตอนนี้
33
เรียกอะไรนะ
โทรศัพท์ไม่อำนวยความสะดวก
ช่องสี่เหลี่ยม
แล้วถ้ามีเบอร์ครู
9
ได้แล้วนะ
วันนี้ว่า
อ่ะข้อหนึ่งใครรู้ว่าช่องสี่เหลี่ยมตอบเท่าไหร่ลูก ข้อหนึ่งใครรู้ว่าในช่องสี่เหลี่ยมตอบจำนวนเท่าไหร่ลูก
มีเน็ตหรือเปล่า
ต่อ
ยัง
ตอบเท่าไหร่คะ ในช่องสี่เหลี่ยม
36ครับว่า ตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่ง
เขาบวกเพิ่มทีละเท่าไหร่ลูก
ตรงกับเลขแม่
เพิ่มทีละ3ค่ะ
เพิ่มทีละ3 27 28 29 30 30 31 33เพราะฉะนั้น 33 บวกเพิ่มอีก 6 เป็น 33 34 35 และ 36 นะคะ ใส่คำตอบลงไปในช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ไม่ได้
ทำให้ดูแต่ละข้อนะลูก
19ด้าน
โอเคไหมคะ
นกไม่รู้
19ไม่อั้นเหรอ
ใช่ นกถามปุ๊บนกไม่ซื้อนก
ข้อหนึ่งจบแล้วแต่หนูต้องทำกันสี่ข้อนะคะคุณแพรทำให้ดูหนึ่งข้อได้ไหมคะ
พี่เล็กหนูก็
ตรงนี้เข้าใจไหมคะ
มันก็เป็นไม่ได้ถึงก็ลอง
ตอนนี้
อันนี้เข้าใจไหมลูก
มีไหมคะคุณแพร
เมื่อวานตอน
ต่อไปข้อสองใหญ่
ไม่เป็นคน
ข้อสองใหญ่หนูเขียนโจทย์เอาเองนะคะ
ค่ะ
ฝันถึงถึงดู
หนูเขียนโจทย์เอาเอง ข้อหนึ่งย่อย 125
100 บาท
150
เขาส่งมาแล้ว
175 200
บอกแล้วแต่มัน
225อันนี้เขาสัมพันธ์กันยังไงคะ โจทย์เขาถามว่า
ข้อหนึ่งใหญ่
จำนวนในแต่ละ
นี่คือข้อหนึ่งใหญ่อันเนี้ย
กันอย่างไร
ตัวอย่าง
สัมพันธ์กันยังไงคะ
ก็เขียนตามkrupraew
เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ลูก
เดี๋ยว ไอ้เวลาหรือเป็นเย็น
เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ
เขียนอันนี้
หนูดูข้อสองใหญ่เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ลูก
เพิ่มขึ้นทีละ
ทีละเท่าไหร่คะ
25
เพิ่มขึ้นทีละ25นะคะ ก็ตอบว่า จำนวนแต่ละจำนวนเนี่ยเพิ่มขึ้นทีละ25
ตาพ่อเนี่ยนะ มันบอกว่า
ตอบต
ซื้อมาได้ไหม บอกแล้วเดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อซื้อไปส่งไปให้ แล้วมันเดินออกไปในห้องเข้าไปในห้องมันนะบอกต้องส่งเป็นตังมานะ มันรู้มันคุยกับโอนะไม่ได้คุยกับผมนะ
125
เป็นตังนะขี่นั่งจักรยานนะ
เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ลูก
หน้าสามสี่กับ35มีสี่ข้อมี 34
เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ลูก
25ครับ
เพิ่มขึ้น 25
หานี้ก่อนนะ
เป็น
ทำตาม
เป็นเท่าไหร่คะ125เพิ่ม25
เป็น150ครับ
ครับเป็น150จาก150
มาดูนี่
จาก150
อ๋อนี่คุณทาดูอันนี้ ให้คุณทาดูอันนี้
ส่งได้ส่ง
เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้น25เป็นเท่าไหร่คะ
ว่าจะซื้ออย่างนั้นเนี่ย
เป็นร้อยเท่าไหร่คะ
เป็น175
ตอนแรก
175ถูกต้อง จาก175
เดี๋ยวส่งรายการให้
เพิ่มขึ้น 25เป็นเท่าไหร่คะ
200
เป็น200ถูกต้องค่ะ จาก200เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น25เป็นเท่าไหร่คะ
เป็น 225
225
225อันนี้ครูแพรทำให้ดูข้อเดียว
225ครับ
ขีดเส้นใต้ครูแพรทำให้ดูข้อเดียว
หมดแล้ว
ต่อไปครูแพรไปสามใหญ่
เดี๋ยวลอง ไปสามใหญ่
ครูแพรทำให้ดูอย่างละข้อเข้าใจไหมคะ
อันนี้ทำครูแพลวก่อน
ต่อไป สามใหญ่
28
สามใหญ่ครูแพรทำฝั่งนี้นะคะ
อืม
อ้าวเข้าสามใหญ่ หนูก็เริ่มโจทย์ เขียนแบบรูปของจำนวนที่แสดงความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นทีละ20ข้อหนึ่งย่อยเขาให้8มา เพิ่มอีก20ได้เท่าไหร่ลูก
9
เพิ่ม 20 เป็นเท่าไหร่
เพิ่ม 20 8
เมื่อกี้มีคนตอบมาแล้ว
10 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 20อู้
ได้เท่าไหร่ลูก
8
28ค่ะ
28
28ครับ
เพิ่มอีก20ได้เท่าไหร่ลูก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
เท่าไหร่คะ
12 13 14 15 7 8 9 20เท่าไหร่
48
อ๋อ
48เพิ่มอีก20ได้เท่าไหร่คะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
68 ครับ
68
68เก่งมากครับ68เพิ่มอีก
ก็
เท่าไหร่คะ
ต้นจบ
88
88
88เก่งมากค่ะมีทั้งหมด3ข้อครูแพรทำให้ดูข้อเดียวได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้นะ
ได
ต่อ้ไปสี่ใหญ่
ค่ะ อันของเรา
สี่ใหญ่
20
เขาให้เขียนแบบรูปของจำนวนที่แสดงความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นทีละ100โดยข้อ2และข้อ3เลือกจำนวนแรกด้วยตัวเองแต่ข้อแรกเขา
40
ในเพิ่ม
เลือกจำนวนมาให้
อ๋อ
โจทย์ก่อน
ทีละ100
แต่ข้อ
100 นี่เป็นเท่าไหร่
ย่อยเขาขึ้น 103
1,300แล้วเป็นพัน เออ
1,300มา
1,000 5,000
จำนวนต่อไปเป็นเท่าไหร่คะ
1,400 1,400ค่ะ
เก่งมากเก่งมากมีคนตอบแล้ว
สี่
1,400
1,400ครับ
อย่าลืมใส่ลูกน้ำ
1,400 1,500ค่ะ
เพิ่มอีก
1,500
เป็น 1,000 ร้อย เพิ่มอีก100เป็น
1,600ค่ะ
ร้อยไปเท่าไหร่
1,600 ค่ะ
1,600 เพิ่มอีก100เป็น
ก็หวานนะ
700ค่ะ
1,700แล้วหนูทำเพิ่มเองข้อ2ข้อ3ได้ไหมคะจำนวนเพิ่ม
ได้ครับ
ได
เอาจำนวน
้ค่ะ
ได้ ค่ะ
นะคะเพิ่มทีละร้อยนะลูกเอาจำนวนไหนก็ได้ให้หนูเพิ่มทีละร้อยเอง เสร็จแล้ว4ข้อใหญ่ทำลงในสมุด
อ๋อคือมัม
เมื่อทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งครูแพรวในไลน์
ค่ะ
อัลบั้มครูแพรวจะสร้างกลุ่มไลน์ไว้ แพรวจะสร้างกลุ่มไลน์กลุ่ม
ค่ะ
สร้างอัลบั้ม ส่งงานไว้ทั้งหมดส่งอัลบั้มนะลูก เป็นอัลบั้มแบบฝึกหัดและอัลบั้มหนังสือนะคะเป็นอัลบั้มแบบฝึกหัดและอัลบั้มที่ทำในสมุด
ค่ะ
ในแบบฝึกหัดจะมีทั้งหมด4หน้า หนูถ่ายรูปรวมส่งเป็นเฟรมได้หรือจะถ่ายทีละหน้าก็ได้ส่งในอัลบั้ม
ค่ะ
ส่วนทำในสมุดมันมี4ข้อใหญ่ ถ่ายรูปแล้วหนูจะรวมเฟรมได้เพื่อ
ทำได้ทุกอย่าง
ทำอันนี้แล้วก็
งานหนูมันปะปนกับของเพื่อน เขียนตัวเลขไว้บนขวามือด้วยนะลูกว่าหน้าที่เท่าไหร่ ว่าอันนี้หน้าที่1อันนี้ทำหน้าที่2หน้าที่ 3หน้าที่4 บอกกันนะคะ
อืม ทำหมดเลย 3 4 3 5
แล้วแต่ละหน้าหนูเขียนชื่อด้วยลายมือของตัวเองไว้ข้างล่างหรือข้างบนหน้าก็ได้นะลูก
1 ถึง 4 ใหญ่
เพื่อให้ครูตรวจได้ว่าเป็นงานของใครนะคะอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองไว้ด้านบนหรือด้านล่างหน้าที่หนูทำทุกหน้าเลยนะคะ
หนึ่งสองสามสี่
ทั้งในแบบฝึกหัดและในสมุดนะคะ
แล้วก็ ทำแบบฝึกหัด
มีใครสงสัยไหมลูกการบ้านถามเลย
แบบฝึกหัด24 ถึง 28
ถามเลยค่ะ
นี้
ใครสงสัยไหมคะ ถ้าไม่สงสัยครูแพรวจะไปสร้างอัลบั้มส่งงานให้ในไลน์กลุ่มแล้วนะมีใครสงสัยไหมคะ เดี๋ยวครูแพรวสร้างไว้2อัลบั้มนะลูกอัลบั้มทำในแบบฝึกหัดกับอัลบั้มทำในสมุดนะคะมี 2 อัลบั้ม
ครับครับ วันนี้ไม่ต้องนั่งเล่นแล้วนั่งทำแก้ว
การบ้านส่งวันไหนลูก
วันนี้ค่ะ
ส่งวันนี้ค่ะ
ถ้าวันนี้ไม่ทัน
วัน ไหน
เรื่อยๆถึงวันอาทิตย์นะลูกครูแพรวยังไม่ลบอัลบั้มนะคะ ส่งได้เรื่อยๆถึงวันอาทิตย์เลยนะลูกแล้วมาเจอกันใหม่วันไหนลูก
ค่ะ
จะลืม
เจอกันใหม่วันไหนคะ
วัน
เจอกันใหม่วันจันทร์นะคะเตรียมพร้อมเรียนเรื่องการ
จันทร์หน้า
เตรียมพร้อมเรียนเรื่องใหม่นะคะเรื่องการลบนะลูกนะ
ค่ะ ค่
มีใครสงสัยไหมไม่สงสัยครูแพรวไปสร้างอัลบั้มส่งงานให้แล้วนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วนะคะ
ใช่ไหม พี่ไม่เปิดอ่านเลย เปิดอ่านไปนิดนึง
ไปอะไร